ดันดัน พร้อมกันไหมคะทุกคน มาดูกันเถอะว่าเซเรียน่ะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย เซเรียน่ะนะ สามารถ จึงยกมือได้ เองเลยค่ะ เท่ใช่ไหมล่ะ <laughs> อาจจะแบบ <laughs> หัวเราะอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็ อย่าดื้อสิ เซเรียน่ะ ชอบเล่นโซ่สุดๆไปเลยแหละนะคะ แต่หวังว่าไลฟ์นี้เซเรียคงจะไม่ได้ใช้นะคะ <laughs> ต่อมานะคะนั่นก็คือเซเรียน่ะโกรธเป็นด้วย โกรธแล้วล่ะค่ะ <laughs> ต่อมานะคะหน้าต่อมาที่เซเรียมีเนี่ยก็คือ ช่วยซื้อของทีนะคะ วันนี้ไก่เนี่ย <laughs> น่ารักจังชอบไหมคะเซเรียชอบมากเลยนะเซเรียมันเขินด้วย อย่าดุกันเลยนะคะ <laughs> หน้าต่อมานะคะที่เซเรียมีเนี่ยนั่นก็คือ ตา <laughs> ตาหัวใจทะดา น่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> รักที่สุดเลยค่ะ <laughs> ชอบจังเลย <laughs> สิ่งต่อมานะคะนั่นก็คือตอนที่เซเรียเนี่ยกลัวนั่นเอง <laughs> กลัวแล้วล่ะค่ะกลัวกลัวกลัว <laughs> กลัวจัง ที่รักกลัวไหมคะกลัวกันหรือเปล่า <laughs> เขากลัวนะ กลัวกลัวกลัว <laughs> ใช่แล้วอย่างต่อมาที่เซเรทำได้อ่ะที่โชว์ไปนั่นก็คือ การเปลี่ยนชุดนั่นเองตะดามดัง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  ดังดังเห็นไหมคะเปลี่ยนชุดได้ด้วยล่ามคอผมทีครับ แฮ ล่ามคอ เหรอคะ และแถมยังขอให้เหยียบอีก พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆพอเป็นคนดีก็ไม่ชอบเป็นคนใจร้ายก็ไม่เอา อยากได้แบบไหนกันคะเนี่ยฮะ ฮะ อยากได้อะไรกัน เรื่องมากกันจริงๆเลย ต้องโดนขยี้ไหมคะเนี่ยฮะขยี้ผมเลยครับ ต้องโดนขยี้ขยี้ขยี้ดีไหมคะเนี่ยฮะ <laughs> ดื้อจริงๆเลยนะคะเห็นว่ามีบางคนกลัวแล้ว ไม่แกล้งแล้วก็ได้ค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ไก่เนี่ย <laughs>